ซึ่งวิธีการในการส่งเสริมการเกษตรนะคะก็มีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันหลักๆที่เราใช้ในการทำงานนะคะ รูปแบบแรกก็คือการส่งเสริมการเกษตรในลักษณะของเป็นรายบุคคลนะคะแบบที่สองเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็สุดท้ายการส่งเสริมการเกษตรในรูปแบบของสื่อมวลชนซึ่งวิธีการในการส่งเสริมทั้งสามรูปแบบนี้นะคะก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันค่ะเราจะมาพิจารณาเป็นรายด้านหรือว่ารายประเด็นกันนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรเพื่อที่นักส่งเสริมการเกษตรจะได้สามารถเลือกใช้รูปแบบแต่ละรูปแบบได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์นะคะซึ่งจะทำให้เกิดประสิทธิผลในการส่งเสริมการเกษตรได้มากขึ้นค่ะสำหรับคุณสมบัติข้อแรกนะคะถ้าเรามองในเรื่องของทิศทางในการไหลของข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราจะเห็นว่าการส่งเสริมการเกษตรในลักษณะของรายบุคคลเนี่ยจะเป็นการไหลของข้อมูลข่าวสารเป็นลักษณะของเอ่อสองทางก็คือที่เราเรียกว่าเป็น two way communication ก็ว่าได้นะคะรวมทั้งในการส่งเสริมแบบกลุ่มก็เช่นเดียวกันค่ะยังคงเป็นการไหลของข้อมูลข่าวสารแบบสองทางอยู่นะคะแต่ว่าหากเราเลือกใช้วิธีการ ส่งเสริมการเกษตรแบบมวลชนนะคะทิศทางการไหลก็จะเป็นทางเดียวซึ่งในส่วนของการไหลแบบสองทางแล้วก็ทางเดียวของข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดความแตกต่างในเรื่องของประสิทธิผลได้เช่นเดียวกันนะคะถัดมาค่ะเป็นคุณสมบัติในเรื่องของความรวดเร็วนะคะในการป้อนกลับข้อมูลข่าวสารจากเกษตรกรหรือว่าบางทีเราอาจจะเรียกว่าจากผู้รับข้อมูลข่าวสารของเรานะคะเราจะเห็นว่าถ้าเป็นแบบรายบุคคลเนี่ยความเร็วในการป้อนกลับจากกลุ่มเป้าหมายจะเร็วมากนะคะแล้วก็ลดลงตามลำดับอย่างเช่นแบบกลุ่มก็จะมีความรวดเร็วรองลงมาแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของมวลชนนะคะการตอบกลับจากกลุ่มเป้าหมายของเราอาจจะเป็นไปได้ช้านะคะ ในส่วนในเรื่องของความถี่ในการป้อนกลับก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าสมมุติว่าเราทำการส่งเสริมแบบรายบุคคลเนี่ยการส่งเสริมของเราครั้งหนึ่งนะคะกลุ่มเป้าหมายสามารถที่จะโต้ตอบกับเราได้ในทันทีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่เข้าใจก็สามารถที่จะซักถามในทันทีได้เช่นเดียวกันนะคะก็ก่อให้เกิดความเข้าใจได้ดีกว่าการส่งเสริมอีกสองรูปแบบนะคะคุณสมบัติถัดไปนะคะในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของลักษณะของการสื่อสารเนี่ยข้อนี้เห็นชัดเจนค่ะในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ที่เราส่งเสริมเป็นลักษณะของรายบุคคลเนี่ยนะคะก็จะเป็นการติดต่อสื่อสารแบบตัวต่อตัวนะคะถ้าเป็นแบบกลุ่มนะคะก็ตั้งแต่ สองถึงสาม คนขึ้นไปนะคะอาจจะเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กลงมานิดนึงนะคะหรือว่าถ้าเป็นการส่งเสริมแบบมวลชนนะคะก็คือมีเกษตรกรหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่รับข้อมูลข่าวสารหรือว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยจำนวนมากนะคะก็เปรียบเทียบได้คล้ายๆกับในเรื่องของการสื่อสารแบบมวลชนนะคะ คุณสมบัติที่สำคัญนะคะอีกคุณสมบัติหนึ่งที่เราต้องพิจารณาเพื่อที่จะทำความรู้จักนะคะแล้วก็ จะสามารถเลือกใช้วิธีการได้เหมาะสมก็คือเรื่องของความรวดเร็วในการกระจายข้อมูลข่าวสารค่ะสำหรับในส่วนของการส่งเสริมแบบรายบุคคลเนี่ยกว่าที่เราจะเดินไปเยี่ยมบ้านเกษตรกรแต่ละบ้านเราก็จะเห็นว่าจะทำให้การกระจายข้อมูลเนี่ยไปได้ค่อนข้างช้านะคะแต่ถ้าเราจะให้เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะเราอาจจะเรียกประชุมนะคะอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมแบบกลุ่มได้เช่นเดียวกันสามารถบอกข่าวหรือว่าแจ้งข่าวหรือว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีได้ทีหนึ่งหลายๆคนแต่ถ้าต้องการให้เร็วกว่านั้นค่ะเราอาจจะต้องเลือกใช้การส่งเสริมการเกษตรแบบมวลชนอย่างเช่นในกรณีที่เราต้องการจะแจ้งข่าวสารในเรื่องของเอ่อสภาพอากาศนะคะหรือว่าเรื่องของการระบาดของแมลงศัตรูพืชหรือว่านโยบายต่างๆนโยบายสำคัญสำคัญที่เราต้องการจะประกาศให้เกษตรกรเนี่ยได้รู้แล้วก็รับทราบทั่วกันอันนี้เราอาจจะต้องเลือกใช้การส่งเสริมแบบมวลชนนะคะคุณสมบัติถัดมานะคะก็คือเรื่องของความสามารถในการปรับข้อมูลให้เข้ากับเกษตรกรนะคะที่เราอาจจะกล่าวได้ว่าเกษตรกรที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็เป็นผู้รับสารของเราคนหนึ่งถ้าเป็นลักษณะของการส่งเสริมแบบรายบุคคลเนี่ยเราสามารถทำความเข้าใจกับเกษตรกรแต่ละบุคคลได้สามารถปรับข้อมูลให้ เข้ากับความสามารถในการรับรู้แล้วก็ศักยภาพของเกษตรกรได้เป็นอย่างดีนะคะส่วนในรูปแบบอื่นๆเนี่ยความสามารถในการปรับก็อาจจะน้อยลงไปโดยเฉพาะในส่วนของสื่อมวลชนเนี่ยในการที่เราถ่ายทอดเข้าไปครั้งหนึ่งเช่นถ้าเราต้องการจะบอกว่าณตอนนี้มีการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลข่าวสารทุกครั้งที่ออกไปนะคะในการเผยแพร่ผ่านสื่อมวลชนแต่ละครั้งเนี่ยทุกคนก็จะได้รับเหมือนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปรับรายละเอียดก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะคะถัดมาในเรื่องของความสามารถในการดึงดูดความสนใจนะคะจะทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ยตั้งใจฟังนะคะตั้งใจที่จะรับรู้ในสิ่งที่เรากำลังถ่ายทอดนะคะโดยตัวเองเนี่ยมองว่าในเรื่องของการส่งเสริมแบบรายบุคคลเนี่ยเราสามารถที่จะดึงดูดให้เขามาสนใจได้ดีกว่านะคะหลายคนคงเคยเอ่อจะบอกว่าถ้าเรามองในเรื่องของสื่อสารมวลชนหลายคนเคยคงเคยดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะอาจจะดูละครอยู่หรือว่าดูข่าวอยู่พอตัดโฆษณาเสร็จนะคะทุกคนก็จะหยิบรีโมทขึ้นมากดเปลี่ยนช่องนะคะนั่นอาจจะบอกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะไปบังคับผู้รับสารให้เขาสนใจเราอยู่ตลอดเวลาได้เหมือนกับการที่เราจะใช้วิธีการส่งเสริมการเกษตรแบบรายบุคคลนะคะอ่าถัดมานะคะก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่อหัวอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าในการส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเราก็ต้องมีงบประมาณในการที่จะเข้ามาใช้ในการทำงานดูจริงอยู่ค่ะเราอาจจะมองว่าในเรื่องของการที่เราจะใช้สื่อสารมวลชนเข้ามาช่วยในการทำงานเนี่ยเป็นการใช้งบประมาณที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าถ้าเราหากหากเราพิจารณานะคะเป็นค่าใช้จ่ายต่อหัวเกษตรกรในการรับข้อมูลนะคะเราจะเห็นว่า ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยถ้าเป็นรายบุคคลเนี่ยอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่ากว่าที่เราจะไปถึงแต่ละบ้านกว่าที่เราจะกระจายข้อมูลไปได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาใช้งบประมาณมากมายแต่ว่าของสื่อสารมวลชนเนี่ยเราให้ข้อมูลไปแล้วเราถ่ายทอดข่าวสารไปแล้วครั้งหนึ่งเขาสามารถรับได้จำนวนมากนะคะอาจจะเป็นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหรือว่าเป็นล้านคนก็ว่าได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อหัวของสื่อสารมวลชนหรือว่าการส่งเสริมแบบใช้มวลชนนะคะก็จะ ถูกกว่าแล้วก็ประหยัดกว่า คุณสมบัติถัดมานะคะเรื่องของความชัดเจนในการเข้าใจข้อมูลข่าวสารที่เราจะให้กับเกษตรกรค่ะ ในส่วนของการส่งเสริมแบบรายบุคคลนะคะน่าจะทำให้เกษตรกรสามารถเข้าใจได้ชัดเจนมากกว่านะคะเพราะว่าเกษตรกรสามารถที่จะสอบถามได้ในทันทีหรือว่าอย่างที่เราบอกไปในตอนต้นว่าเป็นลักษณะของการติดต่อสื่อสารแบบสองทางนะคะ คุณสมบัติถัดไปที่สำคัญก็คือการให้ข้อมูลในการส่งเสริมการเกษตรนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นการส่งเสริมแบบรายบุคคลอาจจะเป็นเกษตรกรนะคะเป็นผู้นำนะคะหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมของบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะให้ข้อมูลได้เลยนะคะถ้าท่านมีความรู้หรือว่ามีความเชี่ยวชาญอยู่แต่ในขณะเดียวกันค่ะถ้าเป็นการส่งเสริมแบบใช้มวลชนเป็นหลักนะคะเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เราเลือกใช้เมื่อมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญหรือว่ามีนโยบายที่มีความสำคัญกับเกษตรกรแล้วก็ต้องการจะให้แพร่กระจายไปทั่วไปตรงนี้ผู้ให้ข้อมูลหลักเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นผู้ที่มีอำนาจหรือว่าคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆจึงจะสามารถให้ข้อมูลได้นะคะส่วนสิ่งที่สำคัญนะคะในการที่เราจะเลือกใช้วิธีการส่งเสริมการเกษตรให้เหมาะสมกับสถานการณ์คุณสมบัติหนึ่งที่เราจะต้องดูอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของผลของการสื่อสารค่ะเพราะว่าในส่วนของผลของการสื่อสารเนี่ยถ้าเป็นการส่งเสริมแบบรายบุคคลนะคะ จะสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการประกอบอาชีพได้เลยทีเดียวค่ะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนกระทันหันแต่ว่าอาจจะเป็นการค่อยเป็นค่อยไปก็ตามแต่ผลสามารถดำเนินไปได้ถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะในขณะที่เราใช้การส่งเสริมแบบกลุ่มเข้ามาเนี่ยก็อาจจะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติได้เพราะว่าการที่ได้มีโอกาสรวมกลุ่มกันก็จะสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันแลกเปลี่ยนทัศนคติกันก็อาจจะทำให้เปลี่ยนทัศนคติได้อย่างเช่นเกษตรกรที่ปกติปลูกพืชนะคะที่ใช้สารเคมีหรือว่าสารต่างๆในการปลูกพืชเราก็จะเห็นว่าถ้ามีโอกาสได้พบปะพูดคุยนะคะได้รวมกลุ่มกับกลุ่มเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์หรือว่าเกษตรปลอดภัยจากสารพิษคุยกันมากๆเข้าได้รับฟังข้อมูลข่าวสารในเรื่องของเอ่อผลเสียหรือว่าผลกระทบของสารเคมีก็อาจจะทำให้เขาเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อการใช้สารเคมีไป หันมาปรับใช้สารอินทรีย์กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็เป็นผลของการส่งเสริมการเกษตรแบบกลุ่มค่ะแต่ในส่วนของการส่งเสริมแบบมวลชนนะคะเราอาจจะได้ผลในแง่ของการเพิ่มพูนความรู้นะคะหรือว่ากระตุ้นให้เกิดความสนใจในช่วงแรกๆได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแต่ละวิธีหรือว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยส่งผลต่างกันนะคะนักส่งเสริมการเกษตรจะต้องทำความเข้าใจในคุณสมบัติเหล่านั้นให้ดีแล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมค่ะ